สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร โชว์ผลงานนวัตกรรม งานเปลี่ยนวิถีเกษตรไทย ด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการจัดตั้งสำนักงานค่ะ ดรวิชาญอิงศรีสว่าง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร กล่าวถึงการจัดประชุมวิชาการ และจัดแสดงผลงานวิจัย และนวัตกรรมด้านการเกษตร ภายใต้หัวข้อ เปลี่ยนวิถีเกษตรไทยด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม ยกระดับประสิทธิภาพภาคการเกษตร ตอบโจทย์รัฐบาล ให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สาม เท่า ภายใน สี่ ปี เปิดโอกาสให้ภาคเอกชน นักลงทุนและนักธุรกิจ ได้พบปะนักวิจัย และสัมผัสกับงานวิจัยของจริง เพื่อนำผลงานวิจัยไปต่อยอดในเชิงธุรกิจต่อไป การจัดงานครั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเปิดการประชุม พร้อมพระราชทานโล่รางวัลแก่นักวิจัยดีเด่น และงานวิจัยดีเด่นด้วย ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
การที่เราจะปรับตัวเพื่อให้ตามโลกให้ทัน โดยใช้งานวิจัยและพัฒนาเนี่ย ก็อยากให้มาดู ก็อยากเชิญชวนนี้ว่าในงานของเราเนี่ย ได้ประโยชน์ในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์จากงานวิจัย แทนที่จะเอางานวิจัยขึ้นหิ้งเหมือนเดิมเนาะตอนนี้เอากลับลงมาแล้ว แล้วเรามีผลงานงานวิจัยที่สำคัญเนี่ยแล้วก็จดสิทธิบัตรแล้วประมาณ เก้าร้อย ผลงานเลยนะ จากจากการทำงาน ยี่สิบ ปีมาของเรา ก็เริ่มมาจากงานวิจัยที่ต่อแตะต่อแตะ ตอนนี้ก็มองไปเทรนด์ของโลกแล้วครับ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้ที่ประกอบอาชีพหรือผู้ที่อยู่ในวงการเกษตร ถ้ามางานนี้รับรองว่าท่านสามารถที่จะต่อยอดได้ แล้วก็เห็นถึงงานวิจัยบ้านเราว่าไม่แพ้ชาติอื่นนะครับ